อ่ะลำ เร็วเร็วลำลำ
ลำดอมลำแล้วดอมลำแล้วลูกเร็ว
เฮ้ อ่ะดอมลำ
ไอ้นี่เห็นโทรศัพท์แล้วหนีเลย
ดอมไปลำ ดูพี่ดิวลำแล้วนั่นโอ้โหลำสวยมากโอ้โห อะดอมลำสวยมากดูลำลำ
ทำน้อง
อ้าว ที่นอนยังไม่ได้ซัก <laughs> สองพื้นนี้ ไปลำเร็วๆพี่ดิวลำอยู่นั่นเร็วๆดอมไปลำ ไปลำเร็วๆลูกเร็ว วันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิวได้สามปีกว่านิดๆดอมก็ได้ปีเอ่อ
คอแดงเลย
ปีสี่เดือนนี่แหละมั้ง โอ้โห ลูกถ่ายข้อโอ้โหลำโอ้ลำโอ้โหลำหวยพี่ดิวไปลำตรงนู้นเร็วจะได้ถ่ายด้วย
ดูหนังด้วยลูกดูภาพด้วยเออ
ดอมลำเร็วๆคุณเนี่ยพี่ดิวลำ อ้าวดอมไม่ต้องมาแย่งพ่อ
ดอมมาลำพี่ดิวแล้ว
ขั้นอะไรนักหนา
คอแดงหมดแล้วไปอาบน้ำอีก
<laughs> ดูพี่ดิวลำ ดอมมาดูพี่ดิวลำโอ้โหพี่ดิวลำสวยไหมลูกดูดูพี่ดิวลำสวย โอ้โห เก่งมากเลยลูกพ่อ โอ้โหฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอ ดอมไม่ต้องมาจับกล้องกับพ่อหรอก
ดอมมาลำกับพี่ดิวแล้ว
<coughs> ไปไปเร็วเร็วจะได้ถ่าย
ลำกับพี่ไป ลำกับพี่ดิวเด้อ
ดอมแดม
จบแล้วครับ
ดอมอย่าแย่ง โอ้ดอมแย่งนี่ดูยายดูนี่
ดอมเห็นไม่ได้เด้ดอมน่ะ
แย่งเห็นไหมเห็นยายไหมเห็นยายในกล้องไหม
มา หนูไปลำกับพี่ดิวเร็ว
พี่ดิวเออพี่ดิวมาแล้ว ดูยายในกล้อง
ใช่ไหม
<laughs> ยังไง
ใช่ไหม
ยังไงยังไง
ใช่ไหม
อ่ะดูน้องดิวในกล้องน้องกล้อง
น้องดิว น้องดำ น้องดำ น้องดำ
มาละ มาละ ดอม